ถ้าดูไทม์ไลน์จากกกตก็เหลือเวลาไม่ถึงสองเดือนแล้วนะครับก็จะมีการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ครับจะมีการเลือกตั้งตามกติกาใหม่อนาคตการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามจากคุณบุษยาอุ้ยเจริญผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยจะพาคุณผู้ชมไปมองทิศทางการเมืองไทยในปีนี้กันครับ
ปีนี้เป็นปีแห่งการตัดสินใจของประชาชนในการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งจะได้เลือกทั้งสสและผู้นำไปพร้อมกัน โดยผลการเลือกตั้งจะเป็นตัวชี้ชะตาของการเมืองไทย แต่สิ่งสำคัญต้องเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนด้วย
อย่าลืมว่าการเมืองต้องเขย่าไปถึง มีกรกฎาคมหกห้านะคะ การเมืองต้องเขย่าไปจนถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดดีอย่างเดียวไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่โลกมันก็ต้องมีทั้งดีและร้ายแต่ในที่สุด นะคะเราก็จะได้อะไรดีๆกลับมาแล้วตั้งข้อสังเกตนะคะไม่ว่าจะยังไงเนี่ยการได้กลับมาเนี่ย ดวงเมืองยังอยู่ในข่าย เสียอะไรไปได้กลับมา
โหรชื่อดังทำนายดวงเมืองไว้ว่าการเมืองไทยปีนี้ยังไม่นิ่ง ดังนั้นแม้จะมีการเลือกตั้งในช่วงต้นปีตามรัฐธรรมนูญใหม่ แต่การเมืองไทยจะเดินไปทางไหน ขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งว่าพรรคใดได้เสียงเท่าไหร่ ใครจะรวมกับใครได้บ้าง ซึ่งนักวิชาการก็มองว่าด้วยระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ให้เลือกโดยบัตรใบเดียว แล้วเอามาคำนวณเสียงสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ แล้วยังต้องเอามือคนเหล่านี้มายกเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยจึงไม่น่าจะมีพรรคการเมืองใดได้เสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพียงพรรคเดียว ดังนั้นผลการเลือกตั้งจะเป็นตัวชี้การเมืองไทยในปีนี้ และสิ่งที่ทุกฝ่ายย้ำก็คือ ต้องทำตามเจตนารมณ์ของประชาชน ไม่เช่นนั้นจะได้รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพและความวุ่นวายก็จะตามมา
สวตั้งรัฐบาลได้แต่ว่าไม่สามารถค้ำรัฐบาลได้ครับ แล้วก็ผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าเราต้องการให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าอย่างราบรื่นเนี่ยสวก็ต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชนครับ ผมก็ยังมองว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยประชาชนก็ยังมี ความสำคัญในการที่จะชี้ว่าต้องการอนาคตอย่างไรนะครับถ้าประชาชนใช้สิทธิ์ตรงนี้มีความชัดเจนเนี่ยผมก็ยังมีความหวังมีความมั่นใจ ว่าจะช่วยพาให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้ครับ
ถ้าการเลือกตั้งนั้น เลือก ให้มีรัฐบาล หลังการเลือกตั้งเป็นที่รัฐบาลที่มาจากกลไกระบอบประชาธิปไตยการเมืองก็จะเปลี่ยนแปลงไปแบบหนึ่งถ้าเลือกตามรัฐบาลที่มาจากรูปแบบแบบเดิมเนี่ยแล้วไม่มีอำนาจพิเศษมาเอื้ออำนวยไม่มีมาตราสี่สิบสี่ไม่มีหลายๆเรื่องเนี่ยผมว่ามันยากลำบากแล้วจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าคุณคิดเพียงแค่คุณเอาสองร้อยห้าสิบ บวกกับเสียงสสอีกร้อยกว่าร้อยกว่าคะแนนเสียงแล้วจะบริหารประเทศได้เนี่ยจริงๆคุณบริหารประเทศไม่ได้นะคุณสามารถชนะศึกในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีได้แต่ในการบริหารจัดการประเทศเนี่ยคุณต้องใช้เสียงในสภาที่เกินครึ่งนั้นคุณจะบริหารอะไรไม่ได้เลยคุณจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณจะถูกตั้งคำถามคุณจะออกกฎหมายอะไรต่างๆก็จะมีปัญหาไปหมด
ผมจะไม่คาดหวังอะไรเลยหากทุกคนคิดด้วยความเป็นธรรมแล้ว แล้วก็ตัดสินใจที่จะ ยอมรับ ผลที่ออกมา ทุกๆฝ่าย มันก็จะทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขความก้าวหน้า การร่วมมือกันทำงาน เพื่อชาติบ้านเมืองแก้ไขปัญหาต่างๆที่ หมักหมมมาค้างคามา เป็นระยะเวลา สิบกว่าปี
รักทุกคน
อีกปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเมืองไทยคือการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันว่าจะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรหากต้องการให้การเมืองเดินไปอย่างราบรื่นก็ควรต้องเป็นผู้คุมกติกามากกว่าจะลงมาเล่นการเมืองเอง
ปัจจัยสำคัญกำหนดการเมืองในตอนนี้จนถึงการเลือกตั้งและตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยคือ พลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจอย่างไร ถ้าตัดสินใจจะเป็นนายกต่อเนี่ย เขาต้องทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ได้สสมากที่สุด
และเกินอันดับ
ไม่ต้องเกินครึ่งหรอกเพราะไม่มีใครเกินอยู่แล้วไม่มีทางทำได้แต่ต้องมาที่หนึ่ง ว่าง่ายๆคือตอนที่ทำอะไรไปก็จะเข้าตัวหมด นะครับเรื่องที่ไม่เกี่ยวคสชเนี่ยก็คนจะมาจดไว้กับคสชหมดครับเพราะคสชเนี่ยถูกจับตามองแล้ว ว่ามีเป้าหมายทางการว่าจะเป็นนายกต่อหลังเลือกตั้งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคนก็จะมาจดกับคสชหมด อันนี้จะยุ่งครับผมว่าไม่ดีต่อการเมืองไทยในระยะเปลี่ยนผ่าน นะครับสู้ถอยไปหนึ่งก้าว นะครับให้การเมืองเขาจัดสรรกันไป นะประชาชนตัดสินใจ นะครับกันเอง แล้วคสช.ก็เลือกสวไป นะครับในแบบที่คิดว่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยในระยะห้าปีแรก จากนี้ไปนะครับเพราะว่าแบบนี้เนี่ย มันจะเกิดการเมืองแบบประนีประนอมนะครับเพราะรัฐบาลก็จะต้อง ประนีประนอมกับสวนะครับ รัฐบาลต้องขอความสนับสนุนจากสว
อย่างไรก็ตามหลายคนคาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่น่าจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลซึ่งสอดคล้องกับคำทำนายของโหรดังที่บอกว่าตามดวงเมืองนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนเก่าๆ
จับตาดูคนเก่าอะค่ะส่วนใหญ่จะกลับมาเพราะฉะนั้นคนบอกว่าอ้าวพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม แม่หมอเอ่อคนเก่าคุณชวนหลีกภัยก็คนเก่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็คนเก่า คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็คนเก่า คุณอนันต์ปัญญารชุนก็คนเก่า พลเอกสุจินดาคราประยูรก็คนเก่าไล่ไปดูเถอะ
และแม้ได้เลือกตั้งในต้นปีกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ก็ต้องใช้เวลาซึ่งในครั้งนี้สวสองร้อยห้าสิบคนต้องมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยการเมืองไทยจะเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปบุษยาวิเจริญสำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ